สวัสดีครับ ผมเกียวรถสวยปทุมธานีครับ วันนี้ครับผมมีรถเก๋งอีโก้คาร์สภาพสวยๆราคาเบาๆครับ มานำเสนอพี่ๆชมกันหนึ่งคัน คันนี้นะครับเป็น TOYOTA YARIS เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว G ตัวท็อปสุด push start นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รถคันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ รถบ้านเล่มพร้อม เอกสารพร้อมโอนภาษีปี หกเก้า ครับ รถคันนี้สภาพสวยมากนะครับ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถรอบคันกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ รถคันนี้เป็นสีสันดำนะครับ เดิมโรงงาน สีสันโดยรวมรอบคันนะครับ สวยเงาฉ่ำนะครับ จะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อย ตามอายุการใช้งานนะครับผม ภาษีคันนี้ปี สองห้าหกเก้า เดือนเมษายนนะครับผม ใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะครับ กระจกหน้าเดิมโรงงานโตโยต้านะครับ รถคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนกระจกหน้ารถโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ แม็กเดิมโรงงานนะครับ ยางใหม่แม็กซิสปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ดอกยางลึกๆเลยนะครับ คันนี้ราคา สองแสน ต้นๆ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ผ่อนเบาๆเลยนะครับคันนี้ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดตัว G นะครับ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกสวยเดิมไม่มีแตกไม่มีหักครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ รถคันนี้วิ่งมาประมาณแสนกลางๆนะครับผม โอเค มาครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูห้องเครื่องกันก่อนอย่างแรก คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับ เบนซินนะครับ รถคันนี้วิ่งมาประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าโล เดี๋ยวเรามาไล่ดูโครงสร้างกันทีละจุดครับ อย่างแรกครับ รถคันนี้ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ น็อตน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับนะครับ โลโก้โตโยต้านะครับ ชัดเจนเลยนะครับผม ตะเข็บเม็ดอาร์คเรียงสวยนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานรูกลมคมชัดนะครับ น็อตแก้มซ้ายนะครับ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับเบ้าซุ้มฝั่งซ้ายครับ ตัว L ชัดเจนตะเข็บเม็ดอาร์คเรียงสวยนะครับ คานหน้าซ้ายนะครับ นะครับ เดิมๆเลยน็อตน็อตแต่ละตัว ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับนะครับ รูกลมคมชัดเลยนะครับผม แบตเตอรี่นะครับ เป็นของ จี เอส นะครับ น็อตแก้มฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับ น็อตคานหน้าขวาครับ เดิมๆเลยนะครับผม ประมาณนี้นะ สติกเกอร์มอกเดิมโรงงานตะเข็บเม็ดอาร์คเรียงสวยนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับผม รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ จะมีริ้วรอยสีสันบ้างเล็กน้อยตามอายุการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่องยนต์คันนี้นะครับ เดิมๆโรงงานไม่เคยแต่ง ไม่เคย modify เลยนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับผม ท่อเทอร์เอนะครับ ขาวสะอาด รถคันนี้ขับขี่ดีมาก พี่ๆเพื่อนๆท่านใดหาอยู่นะครับ คันนี้ผมขออนุญาตแนะนำนะ รถขับดีมากครับ ขึ้นเหนือลงใต้ได้หมดเลยนะครับผม น็อตน็อตแต่ละตัวนะครับ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับสติกเกอร์ คิว อาร์ Code เดิมโรงงานนะครับ ชิ้นส่วนพลาสติกเงางามนะครับ ข้างกงข้างเกียร์ครับ พี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ โดยรวมห้องเครื่องประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกันต่อ สีสันลำตัวครับสวยเงาฉ่ำรถคันนี้ ไม่เคยแต่งไม่เคย modify นะครับรถทรงเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับไฟท้ายสวยนะครับมือเปิดข้างโครเมียมไฟเลี้ยวข้างกระจกมองข้างนะครับกันศาสตร์ใส่มาให้เราเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ ภายในคันนี้นะครับเป็นภายในดำนะครับแล้วก็คันนี้มีการทำการนะครับหุ้มเบาะหนังนะครับเข้ารูปมาให้เราเรียบร้อยนะครับใส่พรมเข้ารูป หก ดี นะครับมาให้เราเรียบร้อยรอบคัน เดี๋ยวเรามาไล่ดูแผงประตูก่อนนะครับ แผงประตูคันนี้นะครับสวยเดิมไม่มีแตกไม่มีหักริ้วรอยการใช้งานน้อยมากนะครับมือเปิดโครเมียม กระจกไฟฟ้าสีบานใช้งานปกตินะครับ ซอกเซิร์กสวยน็อตน็อตประตูนะครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับครับ รถโครงสร้างเดิม ตะเข็บเม็ดอาร์คเรียงสวยครับผม ประมาณนี้มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอนโซลกันบ้างครับ คอนโซลสวยนะครับเป็นคอนโซลสีดำนะครับริ้วรอยการใช้งานน้อยจอนะครับเป็นจอสองดินไพโอเนียนะครับผม พวงมาลัยเดิมนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้และที่สำคัญครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็นแอร์ดิจิตอล นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะกันบ้างครับเบาะนะครับมีการทำการหุ้มเข้ารูปมาให้เราเรียบร้อยนะครับเป็นของตรงรุ่นเลยนะครับ New Yaris นะครับ ริ้วรอยการใช้งานน้อยนะครับไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับสภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับเพจเดิมโรงงาน ปี สองพันสิบสี่ นะครับรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับน็อตน็อต เรารวมสวยนะครับหลังคา ไม่มีซีดไม่มีด่างนะครับ ประมาณนี้ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูประตูหลังกันบ้าง ภายในข้างหลังครับแผงประตูสวยเช่นกันนะครับ ริ้วรอยการใช้งานน้อยไม่มีแตกหักนะครับซอกเซิร์กประตูสวยคันนี้นะครับเป็นหลังคาดำนะครับ สภาพพร้อมใช้งานมากๆนะครับรถโครงสร้างเดิมตะเข็บเม็ดอาร์ค เรียงสวยเลยนะครับผมประมาณนี้ เบาะหลังครับ ริ้วรอยการใช้งานน้อยเช่นกันนะครับผม ประมาณนี้นะพื้นพรมนะครับใส่เป็นพรมเข้ารูป รอบคันมาให้แล้วเรียบร้อยครับผมราคา สองแสน ต้นๆนะครับได้รถปี สิบสี่ ตัวท็อปสุด push start นะครับสภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับไฟท้ายนะครับสวยเดิมไม่มีแตกไม่มีหัก คิ้วขอบฝาท้ายนะครับโครเมียมโลโก้โตต้าชัดเจนนะครับตัวนี้เป็นตัว G นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้แล้วเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกันบ้าง ภายในนะครับสภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ ริ้วรอยการใช้งานน้อย ซอกเซิร์กนะครับตะเข็บเดิมนะครับเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบทุกจุดน็อตน็อตแต่ละตัวนะครับ ไม่มีรอยขัน นะครับโดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูสีสันฝั่งนี้กันบ้างครับ สีสันฝั่งนี้ครับ สวยเงาฉ่ำนะครับ แม็กเดิมโรงงานยางปียี่สิบสี่นะครับ สีสันฝั่งนี้ริ้วรอยน้อยนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจ keyless เรียบร้อยนะครับ เป็นตัว push start นะนะครับ โอเคครับ มาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ แผงประตูสวยนะครับ ริ้วรอยการใช้งานน้อย กระจกไฟฟ้านะครับ มือเปิดโครเมียม ไม่มีแตกไม่มีหักครับ สภาพเบาะสวยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับผม คันนี้นะ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ราคา สองแสน ต้นๆ ผ่อนก็ประมาณ สามพัน ปลายๆ สี่พัน ต้นๆ นะครับ ขึ้นอยู่กับพอร์ตลูกค้านะตะเข็บเม็ดอาร์คเรียงสวยนะครับ ซอกเซประตูครับ เดิมสนิทนะครับ โอเค มาครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในฝั่งคนขับกันบ้าง กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้ฝั่งคนขับมี central lock นะครับ กระจกสามารถปรับพับเลนซ้ายขวาได้นะครับ เป็นตัว push start นะ คอนโซลสวยนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้าพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้นะครับ แอร์ดิจิตอลนะครับ จอไพโอเนียนะครับ เปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อย รถโครงสร้างเดิมนะครับ นี่เม็ดอาร์คเรียงสวยเลยนะครับผม ซอกโซแก้มนะครับ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับ สภาพเบาะฝั่งคนขับครับ ริ้วรอยการใช้งานน้อยนะครับ ปีกบงปีกเบาะสวยเลยนะครับผม สติกเกอร์ข้างประตูนะครับ เดิมๆโรงงาน โดยรวมนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันกว่าโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันครับเครื่องค่อนข้างดีนะครับผม เดินเรียบนะครับ ไม่มีสะดุดเลยนะครับ เครื่องค่อนข้างเงียบด้วยนะครับ เครื่องค่อนข้างเงียบเลยนะครับผม รถโครงสร้างเดิมนะครับ สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์อยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ ขออนุญาตซูมมาชมกันนะครับ หน้าเครื่องนะครับ ข้างโครงข้างเกียร์ ไม่มีรั่ว ไม่มีซึมนะครับ น็อตน็อตแต่ละตัวนะครับ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับ ราคา สองแสน ต้นๆ เดี๋ยวผมเบิ้ลเครื่องให้พี่ๆฟังกันครับ เครื่องค่อนข้างดีเลยนะครับ เดินเรียบเงียบไม่มีสะดุดเลยนะครับผม ขับขี่ดีมากนะ คันนี้นะครับเป็น TOYOTA YARIS นะครับ เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง G Auto ตัว G นะครับ ตัวท็อปสุดเป็นตัว push start นะครับ แอร์แบ็กคู่หน้าพวงมาลัย multi ตัวนี้เป็นตัวแอร์ดิจิตอลนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ สีดำเดิมโรงงานนะครับ จะมีริ้วรอยการใช้งานบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะ ก็เอาละครับคันนี้นะครับ ผมขาย สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทครับ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก แปด ห้า ครับ หรือเบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง สาม แปด สอง ห้า หนึ่ง เก้า นะครับ รถคันนี้สภาพสวยเลยนะครับ เป็นรถบ้านๆนะครับ ยางใหม่ปี ยี่สิบสี่ นะครับ ท่านใดนะครับ อยากจะมาดูรถตัวจริงนะครับ ก็ search Google Map ว่าอบตคลองห้าคลองหลวงปทุมธานีครับ ก็จะเจอร้านผมเลยนะครับ เพราะว่าร้านผมตั้ง อยู่ข้างอบตคลองห้านะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนท่านใดนะครับ ไม่สะดวกมาดูรถทางเราก็มีบริการนะครับ ส่งฟรีทั่วไทย นะครับผม สนใจยังไงลองชมมาคุยกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมเกียวรถสวยปทุมธานีครับ วันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ